ไผ่หลิวไม่ได้เป็นคนที่สวยมั่นใจแบบนี้มาตั้งแต่เกิดค่ะ แต่ไผ่หลิวเชื่อว่าความมั่นใจเสน่ห์ของผู้หญิงสามารถสร้างได้ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้า การใส่เสื้อผ้าสวยๆ หรือการเข้าคลินิก แต่สิ่งสำคัญที่ทุกคนชอบมองข้าม คือเรื่องของน้องสาว บอกได้เลยค่ะว่ามันมีผลต่อความมั่นใจและเสน่ห์ของเรามากๆ ปัญหาที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นแต่ไม่กล้าพูดไผ่หลิวก็เป็นค่ะ แล้วก็ไม่อายที่จะพูดด้วย อาการคัน มีกลิ่น ตกขาว มีอาการเมื่อไหร่ไผ่หลิวกิน Camellia ทันทีเลยค่ะ ไม่ถึง ห้า วันนะคะ ตกขาวหายไปเลยค่ะ เพียงทานครั้งละ หนึ่ง เม็ดเช้าเย็น มีสารสกัดที่นำเข้าจากแคนาดา อาหารเสริมที่สูตินรีแพทย์แนะนำ ที่สำคัญนะคะ ยิ่งกินยิ่งผิวใส ภายนอกใส ภายในหอมไม่เกินจริงเลยค่ะ ใครที่กำลังขาดความมั่นใจ เพราะปัญหาจุดซ่อนเร้น ก็ให้ผู้เชี่ยวชาญอย่าง Camellia ดูแลแบบไผ่หลิวสิคะ